แห่ใช้คนละครึ่งคึกคัก ทำเอาไรเดอร์แกร็บฟู้ดงานหายรายได้หด ประชาชนยังคงแห่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งกันอย่างคึกคัก พ่อค้าแม่ขายต่างดีใจ รายได้เพิ่มกว่า 2 เท่า ผิดกับผู้ให้บริการส่งอาหารแกร็บฟู้ดงานหายรายได้หด เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ช่วงวันหยุดยาวบรรยากาศการซื้อขายสินค้าทั่วไป ในพื้นที่จังหวัดลำปาง มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวจำนวนมาก โดยเฉพาะที่ตลาดทุ่งเกวียน ซึ่งเป็นตลาดขายของฝากที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ ริมถนนซุปเปอร์ไฮเวย์สายลำปางเชียงใหม่ ตำบลเวียงตาล อำเภอห้างฉัตร บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก หลังจากเงียบเหงามานานโดยแม่ค้ากล่าวว่าช่วงวิกฤตโควิด-19 ต้องหยุดหลายเดือน ช่วงนี้มีโอกาสได้มาขายของอีก ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น โดยมีโครงการต่างๆของรัฐบาลมาเสริม เช่น โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเราเที่ยวด้วยกัน ทำให้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยว และโครงการคนละครึ่งที่ชาวบ้านและพ่อค้าแม่ค้าในตลาด ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ทำให้ขายสินค้าได้มาก และมีรายได้เพิ่มขึ้นกว่า 2 เท่าด้วยทั้งนี้จากการสอบถามผู้ค้าขายของฝาก ผลไม้ดอง ไส้อั่ว แคบหมู เสื้อผ้า และอื่นๆ ในตลาดทุ่งเกวียนทราบว่าเจ้าของร้านค้าสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งจำนวนมาก และลูกค้ากว่า80%ก็ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งซื้อสินค้า ส่งผลให้ยอดขายเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัว หากทางรัฐบาลจัดโครงการคนละครึ่งออกมาอีกครั้ง จะช่วยกระตุ้นระบบเศรษฐกิจการค้าขายของชาวบ้านได้ดีมาก แม้จะเกิดความกังวลที่เริ่มมีข่าวการแพร่ระบาดของโควิด-19 ในรอบ 2 อีกครั้ง ส่งผลให้จำนวนนักท่องเที่ยวลดลงก็ตามทางด้านแกร็บฟู้ดกล่าวว่าตั้งแต่โควิด-19 เริ่มระบาดหนัก ชาวบ้านถูกงดกิจกรรมออกนอกบ้าน แกร็บจึงกลายเป็นแหล่งรายได้ถึงวันละ 600-700 บาท เพราะคนไม่อยากเดินออกมาซื้ออาหารเอง พอมีโครงการคนละครึ่งของรัฐบาล แม้ช่วยกระตุ้นระบบเศรษฐกิจการค้าขายของชาวบ้านได้ดีมาก แต่มีผลกระทบกับผู้ประกอบอาชีพไรเดอร์แกร็บฟู้ด เนื่องจากลูกค้าจะหันไปใช้โครงการคนละครึ่งจำนวนมาก ทำให้การสั่งซื้ออาหารผ่านแกร็บลดน้อยลง รายได้ลดลงกว่าครึ่ง มีรายได้เฉลี่ยวันละไม่ถึง 300 บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด